Give it to me like.
I love you.
กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้านะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับชายพีทรงโจรแต่เดินใจนะครับผมมาอีกแล้วครับผมวันนี้ตอนนี้นะผมมากับความเก๋าเลยนะครับผมนะนี่ครับผมเก๋าตั้งแต่รุ่นพ่อครับผมรถนะครับผม สายลุยเท่ๆหล่อๆอีกหนึ่งคันนะครับผมนะกับ Isuzu D-Max 3.0 Super Platinum คันนี้นะครับผมนะเป็นรถปี 2010 นะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับผมนี่รถคันนี้ตีเทิร์นเข้ามานะครับใช้มือเดียวด้วยนะครับผมบอกเลย รถสภาพนะครับภายในนะครับสวยกริบมากครับผมนี่รถเพิ่งตีเทิร์นเข้ามาเมื่อเช้าเองนะครับผมนะบ่ายเมียนมานี่ผมถ่ายคลิปให้เลยรถยังไม่ได้เก็บงานนะครับผมนี่สภาพผมให้เห็นก่อนเก็บงานเลยนะครับหลังจากถ่ายคลิปนี้เสร็จนะครับผมนะเดี๋ยวทีมช่างจะเอารถไปเก็บงานนะครับผมแล้วจะกลับมาตั้งโชว์นะครับหลังจากที่เก็บงานเสร็จมาแล้วนะครับผมนะเอากลับมาตั้งโชว์นะครับถ้ารถยังอยู่นะครับผมจะถ่ายคลิปตอนที่ว่าเก็บงานเสร็จแล้วให้รับชมอีกนะครับแต่ถ้ายังไม่อยู่แล้วก็ bye bye นะครับผม <laughs> นี่ครับผมราคานะครับ 359,000 เท่านั้นนะครับผมนะเครื่อง 3,000 นะครับผมนะตัว Super Platinum นะครับผมปี 2010 นี่ครับผม ก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมไปครับเดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดของตัวรถกันนะครับ นี่ผมเริ่มต้นที่ไฟหน้าเลยครับ นี่ปี 2010 นะครับผมได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมนี่ โคมไฟนะครับผมว่าถือว่าไม่ช้ำไม่หมองนะครับ นี่ครับผมโคมไฟใช้งานต่อได้เลยครับผมขัด คราบเหลืองอีกนิดนึงนะครับผมนะเงาวิ้งสวยแน่นอนครับผม นี่ สวยครับผมรอยครูดรอยแตกไม่มีเลยนะครับผมนะ นี่ไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่สวยเดิมครับผมกันชนหน้านะครับดู นี่ สวยๆครับผมกันชนหน้าจะมีกาบตัวนี้นะครับผมนะจะเป็น2ชั้นนะครับผมนะนี่จะเป็นสีเทานะครับผมแต่ตัวรถจะเป็นสีดำนะครับรถปี 2010 นะครับผมแต่สียังดำเงาอยู่เลยนะครับผมนะสภาพสวยมากครับผม หน้ากระจังโครเมียมครับผมดู หน้ากระจังหนาๆนะครับผมนะนี่ หน้ากระจังรถรุ่นนี้นะครับนะสวยเท่ารถโฉมปีปัจจุบันได้เลยนะครับผมนะ สภาพหน้ากระจังดีมากนะครับผมนี่ อีซูซุนะครับผมนะเก่ามาตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับนี่ครับผมฝากระโปรงหน้านะครับผมนะจะมี กาดตัวนี้ด้วยนะครับนะนี่กาดช่องลมตัวนี้นะครับ นี่สวยๆเลยติดตั้งให้ไปแบบนี้เลยนะครับ สวยครับผมเลนไฟหน้าด้านซ้ายนะครับดูครับ นี่โคมไฟนะครับสวยนะครับ อันนี้ไม่ใช่รอยแตกรายงานนะผมนะจะเป็นแบบโครเมียมที่อยู่ด้านในนะครับผมน่าจะเป็นประกายนะครับอย่างนี้นะครับ นี่สวยครับผมโคมไฟเลนไฟนะครับสภาพดีมากไฟโปรเจคเตอร์ทุกดวงติดครบหมดนะครับผมนี่ไฟตัดหมอกนะครับดู กันชนสภาพดีมากครับผม นี่ครับผมเหลี่ยมสันไม่มีดุ้งไม่มีเกยเลยนะครับผมนะ ลูกค้าคนเก่านะผมนะตี turn เอา MU-X ไปนะครับผมนี่ครับผมรถไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเลยนะครับผม เป็นเครื่องดีเซลนะครับ รถไม่มีปัญหาลูกค้าใช้รถดีมากนะครับนะใช้มือเดียวมาตลอดเลยครับผม พอดีลูกค้าไม่เห็น MU-X นะครับผมนะก็เลยเอาคันนี้ turn เข้าเอาเป็น MU-X ไปเลยนะครับผม นี่ ดูครับผมบังโคลนหน้านะครับบวบๆนะครับสวยๆอย่างนี้เลยสภาพดีมากครับผมรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับผมนะแทบจะไม่มีเลยนะครับผมดู นี่ครับผมเหลี่ยมสันคมๆอย่างนี้เลยครับ ล้อแม็กครับผมมีแม็กแท้เดิมนะครับ ขอบ16นะครับผม นี่ครับ ลูกค้าใส่แม็กตัวนี้มานะครับผมนี่ครับสวยๆเลย ฝาครอบดุมลงดุมล้อนะครับผม ซีรีส์ยางดูครับ265/6/70 R16 นะครับ เดี๋ยวผมหาปียางให้นะครับผม คันนี้ยางปี2020นะครับผมนี่ ยางปี20ดูดอกยางครับผม นี่ใช้งานต่อได้เลยนะครับดอกยางร่องลึกอยู่นะครับผมนะ ชมลายนี้นะครับ รถยังไม่ผมบอกเลยรถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับผม รถเพิ่งมาเมื่อเช้านะครับนี่ลูกค้ามาเมื่อเช้ามารับรถนะครับผมแล้วก็คันนี้จอดไว้เลย แล้วก็รับรถคันใหม่กลับไปเลยครับผม หนุ่มคัสทรงคัสซีนะครับผมน่าดูขี้โคลนระบบช่วงล่างครับผมสวยเดิมหมดเลยครับผม รถสภาพดีมากครับผมเครื่องดีนะครับผมเงียบๆเลย ผมลองขับดูในร้านนะครับผมนะนี่เงียบๆเครื่องสตาร์ทติดง่ายครับผมไม่มีตรงไหนดังเลยนะครับ นี่เหลี่ยมสันขอบประตูคิ้วขอบประตูนะครับผม สีดำเงาๆฉ่ำๆครับผม นี่ตาโลโก้ Highlander นะครับผมนะดูโครเมียมครับผมยังมีความเงาอยู่นะครับ นี่รถยังไม่ได้เก็บงานนะครับผม นี่บันไดข้างนะครับดูรอยบุบรอยดุ้งไม่มีเลยนะครับ สภาพดีมากครับผมคันนี้ ใครสนใจนะครับนะรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของจองไว้ก่อนเลยนะครับผม นี่แล้วก็เดี๋ยวเขารถก็จะไปเก็บงานนะครับมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ เดี๋ยวชมภายในครับ นี่ดูสภาพภายในซะก่อนครับ เบาะหนังนะครับผมสวยเดิมเลยเบาะหนังแท้เดิมนะครับตัวนี้ นี่ลูกค้าใช้รถมือเดียวนะครับ นี่ครับสภาพเบาะนะครับอาจจะมีร่องรอยบ้างนิดหน่อยนะครับผมนะตามยุคการใช้งานนะครับ แต่ผมบอกเลยครับผมอันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยเดี๋ยวทีมช่างเขาจะเอาไป QC นะครับไปเก็บงานสปาอีกรอบหนึ่งนะครับผม กลับมาผมบอกว่าเลยไม่ใช่สภาพนี้แน่นอนนะครับ นี่สภาพเบาะนะครับผมให้ดูสภาพโดยรวมนะครับว่าลูกค้าคนเก่าเขาใช้รถดีมากนะครับผม นี่ สภาพเบาะอย่างนี้เลยครับผม นี่ครับพวงมาลัยครับผมดูสภาพพวงมาลัยนะครับ นี่ครับ ร่องรอยนะผมนะมีนิดๆหน่อยๆนะครับผม นี่แต่ไม่ถือว่ามีรอยลอกล่อนอะไรแบบว่าเยอะๆนะครับผม แต่ว่าพวงมาลัยดีนะครับ นี่ครับ ลูกค้าใช้รถดีนะครับผมลูกค้าเป็นข้าราชการทหารนะครับ นี่หน้าจอนะครับผมเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับระบบเกียร์ออโต้ด้วยครับผมดู แผงเกียร์สวยๆครับผมคอนโซลกลาง เบรกมือทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดนะครับ ไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายเลย เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูครับผม จะได้ดูเลขไมล์ด้วยนะครับ ขออภัยครับผมแสงมันจ้าหน่อยนะครับ นี่ครับผมเครื่องเงียบๆเลยผมบอกเลย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเครื่องเงียบๆดูเลขไมล์ครับผม 188,242 กิโลเท่านั้นนะครับเลขไมล์แท้เดิมสวยเดิมแน่นอนครับผมรถเพิ่งมาเมื่อเช้าจริงๆครับผมวันนี้ นี่เลขไมล์สวยเดิมเลย ลูกค้ามาไงผมไปอย่างนั้นเลยนะครับผมนะนี่ ช่องลมแอร์ต่างๆนะครับผมนะคอนโซลหน้านะครับดูสภาพครับผม ถือว่าใหม่เลยครับผม นี่รถปี 2010 นะครับผมราคา 359,000 เท่านั้นนะครับผม นี่ครับ สวยครับผมสภาพดีมาก รถปี 2010 ตอนนี้ปี 13 ปี 23 รถ 23 รถ 13 ปี ไม่เกิน 200,000 นะครับผมคันนี้ผมบอกเลยคุ้มครับผมหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมนะได้ไปแบบนี้เลยนะครับ กล้องมองหลังนะครับผมดู นี่ครับผม ใส่เกียร์ R นะครับผมนะใส่เกียร์ R กำเบรกกำปุ่มแล้วก็ใส่เกียร์แล้วผมนะตัวนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลังให้เลยนะครับผมนะ ระบบแอร์ครับผมนี่ หัวแอร์สวยๆเลยอย่างนี้เลยนะครับผมนะนี่ ใช้งานได้ปกติหมดแอร์เย็นนะครับผมตัวนี้ แอร์เย็นเพลงเพราะเครื่องเสียงทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดคอนโซลหน้าสวยๆดำๆใหม่ๆนี่ครับผมสำเนาทะเบียนรถ นี่ครับ สวยเดิมแน่นอนครับผมการันตีให้เลยครับผมอันนี้นะครับใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมนี่ดูฝ้าเพดานครับผม นี่ขนาดรถยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะครับ นี่ดูความสดนะครับผม นี่ที่บังดงที่บังแดดนะครับผม รถไม่ช้ำไม่สกปรกด้วยนะครับ ระบบไฟทุกอย่างติดครบหมดนะครับผม นี่ครับ สวยครับผมสวยมาก สภาพดีมากครับ นี่ครับ ฝ้าเพดานรอยยันรอยเจิมนะครับผมนะไม่มีเลยรถไม่สกปรกนะครับ ป๋าจะใช้รถดีมากครับผม นี่ พอดีมาเจอ MU-X นะครับผมถูกใจนะครับเอาคันนี้ turn เอา MU-X เลย <laughs> เมื่อเช้ามารับ MU-X กลับไปนะครับผม นี่ครับผมแผงประตูต่างๆนะครับผมสวยเดิมหมดนะครับดูสภาพครับ นี่ครับ สีเบจนะครับผม ปกติเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมนะคราบดำคราบเหลืองนะครับผมบอกเลยเยอะมากๆนะครับผม นี่ถ้าคนไม่ค่อยรักษารถนะครับแต่นี่ลูกค้าดูแลรักษารถดีนะครับผม นี่มั่นใจได้เลยครับผมสวยเกรด A อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นะครับผม กันทรงกันสาดติดตั้งมาให้ครบเลยนะครับ นี่ ผมบอกเลยป๋าแกดูแลรถดีมากครับผมตรงนี้ ใช้งานดีมากก่อนจะไปนะผมนะแกฝากแล้วฝากอีกนะครับผมเจ้าของคนใหม่นะครับฝากให้ดูแลรักษาให้ดีด้วยนะครับผมนะแกห่วงรถแกรักรถนะครับผม นี่ แกก็รู้สึกใจหายนะครับผม นี่ครับผมเบาะนะครับห้องผู้โดยสารดูครับ สภาพเบาะดีมากๆครับผม นี่ครับรอยยับรอยขาดรอยย่นไม่มีเลยเบาะหนังตึงๆนะครับผม สภาพเบาะดีมากๆนะครับ คิดดูขนาดยังไม่ได้สปานะครับเบาะยังสวยขนาดนี้นะครับผมนะภายในห้องผู้โดยสารสะอาดนะครับ ถ้าเอาส่งสปาเก็บงานเก็บรายละเอียดแล้วผมบอกเลย วิบวับกว่านี้แน่นอนนะครับผมนี่เหลี่ยมสันสีนะครับผมเสาหลังเก๋งนะครับผมนะสีเดิมรอยต่อของสีไม่มีเลยนะครับผม นี่สวยๆเลยแผงประตูหลังนะครับดู สภาพดีมากครับ นี่ 3.0 Super Platinum นะครับผมนะตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้มีแคลิบอยให้ด้วยนะครับผม ลูกค้าติดแคลิบอยมานะครับผมแผงกระบะดำๆเงาๆนะครับผม นี่คิ้วซุ้มลงคิ้วซุ้มล้อล้อแม็กสวยนะครับผมดู รอยเบียดรอยครูดแทบจะไม่มีเลยนะครับ นี่ครับผมดูซุ้มล้อครับผม ดูความสวยเดิมนะครับ <laughs> คราบโคลนยังอยู่เลยนะครับผมบอกเลยว่ารถมันเพิ่งเข้าเมื่อเช้านะครับนะ ยืนยันให้เลยนะครับผมเลนไฟท้ายด้านขวาครับผม นี่โคมไฟนะครับผมใสๆนะครับรอยแตกแรงงานนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับผม นี่ บ่งบอกได้เลยว่ารถไม่ได้เคยแบบว่าจอดตากแดดนานๆนะครับผมนะ นี่ครับผมไฟหลังคาต่างๆสวยเดิมหมดนะครับฝาท้ายนะครับผมนะดู นี่กล้องมองหลังนะครับผมมือเปิดฝาท้ายโครเมียมนะครับไฟกันชนหลังทุกอย่างติดครบหมดนะครับผม นี่จะมีไฟสองป้ายอยู่ตรงนี้นะครับสองข้างเลย นี่ครับทุกอย่างติดครบหมดครับผมผมเทสแล้วนะครับ นี่กันชนหลังโครเมียมสวยๆครับผมรอยบุบรอยชนไม่มีเลยนะครับ นี่เลนไฟท้ายสวยๆเงาๆอย่างนี้เลยนะครับ แผงกระบะดูครับรอยบุบรอยดุ้งนะครับผมเหลี่ยมสันคมๆนะครับ นี่ มารับชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับร้านสนุกคาถนนร่มเกล้านะครับผมนี่ ครับผมหลังจากถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวทีมช่างเขาจะมารับรถไปนะครับผมนะนี่จะเอาไปที่สำนักงานใหญ่นะครับผม เลยรีบถ่ายคลิปก่อนนะครับ ถ้าลูกค้าจะมาดูรถนะครับนะโทรมาก่อนนะครับ นี่ สวยๆเลยแผงประตูต่างๆเสาหลังเก๋งนะครับ ร่องรอยการทำสีไม่มีนะครับผม สวยเดิมแน่นอนคันนี้นะครับ รุ่นเก๋าแต่เกรด A นะครับผม นี่ครับผมคอนโซลหน้าสวยๆใหม่ๆอย่างนี้เลย สภาพภายในห้องผู้โดยสารนะครับสะอาดนะครับผม เบาะสภาพดีมากครับคันนี้ นี่ยิ่งแผงประตูนะครับผมยิ่งสะอาดเลย นี่ครับผม สนใจคันนี้รีบจับรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับโทรมาได้เลยเบอร์ 092 783 6442 นะครับหรือจะเข้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านก่อนได้นะครับก่อนมารบกวน แนะนำให้โทรเข้ามาก่อนนะครับผมนะเพราะว่ารถจะไปสำนักงานใหญ่นะครับผมนี่คันนี้นะครับผมนะเป็น Isuzu D-Max 3.0 Super Platinum นะครับผมนะเป็นรถปี 2010 นะครับ 359,000 เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเรารับชมรายละเอียดห้องเครื่องกันครับ มาครับเดี๋ยวมารับชมห้องเครื่องต่อนะครับ นี่ครับผม เครื่องยนต์ 3,000 นะครับผมนะคันนี้ VGS Turbo ครับผมสวยๆเลย นี่ห้องเครื่องนะครับผมสภาพนี้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารถเพิ่งมาจริงๆนะผมบอกเลยไม่ได้โกหกนะครับ นี่ให้เห็นสภาพความเดิมเลยนะครับ นี่ไม่มีตรงไหนแต่งเติมเพิ่มเติมมานะครับผม มอกงมอกองนะครับแน่นๆไม่มีรอยแตกหักนะครับผมขายึดทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ เครื่องยนต์แห้งนะครับผมนะไม่มีคราบเยิ้มเลย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเงียบๆเลยครับผม ผมบอกเลยเครื่องแห้งๆนะครับคันนี้ไม่มีคราบเยิ้มนะครับรอยน้ำมันเครื่องไม่มีไหลนะครับผม นี่ฉนวนกันพันความร้อนหลังเครื่องนะครับผมนะอยู่ครบหมดเลยนะครับ ABS นะครับผมสวยเดิม กระโหลกซุ้มล้อด้านในครับผมแท้เดิมหมดนะครับ ไม่เคยผ่านการทำสีไม่เคยการมีการถอดการแกะนะครับผม นี่แผ่นเพจนะครับผมดู วันเดือนปีผลิตทุกอย่างเลขตัวทงตัวถังอยู่ครบนะครับ คานหม้อน้ำบนกลางนะครับผมดูตรงๆอย่างนี้เลย รถไม่มีประวัติเสียไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะคันนี้นะครับ อุบัติเหตุชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้ไม่มีนะครับผมตรวจเช็คได้เลยนะครับ นี่ครับผมก่อนล็อกฝากระโปรงหน้าคานหม้อน้ำบนกลางสีเดิมนะครับ นี่รุ่นนี้นะครับนะเป็นคานหม้อน้ำแบบยาวเลยนะครับนะตัวนี้แผงหน้าเป็นชิ้นเดียวกันหมดนะครับ นี่ ไม่มีแยกนะครับนะ สวยเดิมครับผม นี่ซับในบางโคนต่างๆนะครับ ผมดูนะครับ นี่ เก็บงานล้างทำความสะอาดใหม่ผมบอกเลยสวยมากคันนี้นะครับ นี่น็อตยึดฝากระโปรงกระโปรงหน้าต่างๆ ฉนวนกันความร้อนครับผมดู สภาพมันใช้งานต่อได้เลยนะครับผมนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอทีมช่างเก็บงานให้นะครับคันนี้นะครับ นี่สนใจรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ 3,000 VGS Turbo นะผมนะคันนี้ นี่กับ Isuzu D-Max 3.0 นะครับ Super Platinum นะครับผมนะเป็นรถปี 2010 นะครับ ราคา 359,000 เท่านั้นนะครับผมนะสนใจคันนี้นะครับ รีบจับรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผมนี่ สำหรับวันนี้นะครับผมน่าจะครบทุกจุดแล้วนะครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมนะนี่ครับผมก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมนี่ฝากรถคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะครับผมนะ นี่อีซูซุ D-Max สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับผมรถสภาพดีมากๆนะครับผมนะไปครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม